สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Piyanuch Somnoi จะมานำเสนอ X-ray มดลูก หรือที่เรียกกันว่า HSG ซึ่งเป็นการตรวจวินิจฉัยทางรังสี เพื่อประเมินสภาพของโพรงมดลูก และท่อนำไข่ โดยเฉพาะในผู้หญิงที่มีภาวะมีบุตรยาก หรือมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก และท่อนำไข่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการวินิจฉัย จะประกอบไปด้วย 1. เครื่อง X-ray พร้อมระบบฟลูโรสโคปีแบบเรียลไทม์ 2. สารทึบรังสี เช่น iodine based contrast 3. สเปคคูลัม หรือเครื่องถ่างขยายช่องคลอด และ 4. สายสวนปัสสาวะ ซึ่งเราจะใช้สำหรับใส่สารทึบรังสีเข้าไปในโพรงมดลูก ต่อมานะคะ คือหลักการทำงาน โดยเราจะใช้สารทึบรังสีนั้นฉีดเข้าไปในโพรงมดลูก และท่อนำรังไข่ โดยใช้เครื่อง X-ray แบบฟลูโรสโคปีในการจับภาพแบบเรียลไทม์ขณะสารทึบรังสีนั้น เข้าไปกระจายตัวในโพรงมดลูกและท่อนำไข่ ถ้าหากมีการอุดตันของท่อนำไข่ สารทึบรังสีนี้จะไม่สามารถผ่านออกไปยังช่องท้องได้ ค่ะ เราจะใช้ภาพ X-ray ที่ได้ในการประเมินลักษณะของโพรงมดลูก และท่อนำไข่นั่นเองค่ะ ช่วงความถี่หรือพลังงานรังสีที่เหมาะสม เราจะใช้อยู่ที่ 50 ถึง 80 กิโลโวลต์พีคในรังสี X และปริมาณรังสีที่ผู้ป่วยจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 1-3 มิลลิเกรย์ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่มีความปลอดภัยค่ะ ต่อมานะคะ คือขั้นตอนการวินิจฉัย ซึ่งขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมตัวก่อนตรวจ ซึ่งเราควรทำหลังจากมีการหมดประจำเดือนประมาณ 7-10 วัน และงดมีเพศสัมพันธ์ก่อนมาตรวจ 24 ชั่วโมง ที่สำคัญเราต้องแจ้งแพทย์หากมีอาการแพ้สารทึบรังสีทุกครั้ง ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนของการตรวจ โดยผู้ป่วยนั้นจะนอนบนเตียงตรวจ และแพทย์จะใส่สเปคคูลัมเข้าไปในช่องคลอด และใส่สายสวนปัสสาวะผ่านมดลูก จากนั้นแพทย์จะฉีดสารทึบรังสีเข้าไปสู่โพรงมดลูก และท่อนำไข่ โดยใช้เครื่อง X-ray ในการจับภาพระหว่างที่สารไหลผ่าน หลังจากเสร็จสิ้นอาจมีการให้ยาแก้ปวด เพื่อลดอาการปวดเกร็งบริเวณมดลูก ค่ะ ข้อควรระวังหลังการตรวจ ซึ่งอาจมีการตกขาวหรือเลือดออกเพียงเล็กน้อยภายใน 1-2 วัน และหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ประมาณ 1-2 วัน สุดท้ายนี้หากมีอาการปวดท้อง หรือมีไข้รุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ สำหรับข้อดีและข้อเสียของการตรวจ X-ray มดลูกนะคะ ข้อดีนั้นเราสามารถตรวจสอบภาวะอุดตันของท่อนำไข่ได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นวิธีที่แม่นยำในการตรวจดูว่าท่อนำไข่นั้นตีบตันหรือไม่ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะการมีบุตรยากนั่นเองค่ะ และยังใช้เวลาในการตรวจที่ไม่นาน โดยทั่วไปจะใช้เวลาตรวจเพียง 10-30 นาที และสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ สำหรับข้อเสียนั้น จะมีการใช้รังสี X ถึงแม้จะมีการใช้ในปริมาณรังสีที่ต่ำ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงจากการได้รับรังสีค่ะ และอาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัวหรือเจ็บปวด ซึ่งเป็นผลมาจากการใส่สายสวนปัสสาวะ และการฉีดสารทึบรังสี อาจทำให้เกิดอาการปวดเกร็ง คล้ายปวดประจำเดือนนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับการนำเสนอครั้งนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ